สวัสดีนะคะทุกคน ที่เห็นอยู่นี่คือกระเทียมเจียวที่ตำแล้วมาผสมกับน้ำมันนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นคุณยายเอาเข้าไมโครเวฟ 1 นาที นี่คือ 1 นาทีนะคะ แล้วนำออกมาคนนะคะ จากนั้นนะคะเข้าไปอีกครึ่งนาทีค่ะ อันนี้คือ 1 นาทีครึ่งนะคะ เอาออกมาคนค่ะ จากนั้นคุณยายเข้าไปอีก 1 นาทีค่ะ แล้วก็นำมาคนเหมือนเดิมนะคะ สรุปแล้วกระเทียมเจียวที่คุณยายใส่ไปตอนนี้คือ 2 นาทีครึ่งนะคะ นี่คือ 2 นาทีครึ่งนะคะ เอาออกมาน้ำมันก็จะเดือดแบบนี้นะคะ กระเทียมก็จะเหลืองสวยแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกระเทียมเหลืองดีนะคะ แล้วจะต้องตักกระเทียมออกนะคะ ถ้าไม่ตักออกจากน้ำมันนะคะ กระเทียมจะไหม้ค่ะ เพราะในน้ำมันมีความร้อนนะคะ นี่นะคะ นี่คือ 2 นาทีครึ่งนะคะ ที่คุณยายทำนะคะ ถ้าทำไม่เยอะนะคะ ไม่อยากล้างกระทะ วิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดค่ะ นี่นะคะ เหลืองพอแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะตักออกนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ ตักออกให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ก็จะได้กระเทียมสวยๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ สนใจลองดูนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากคิดเช่นยายค่ะ